ท่านประธานเตรียมตัว มวลมิตรร่วมสโมสรและแขกผู้มีเกียรติครับ หากท่านเดินไปบนท้องถนน ท่านพบเหรียญบาทตกอยู่1เหรียญ ท่านจะก้มเก็บมันหรือเปล่า คำถามนี้ง่ายๆครับ คิดไม่มากเลยคือไม่เก็บ ทำไมล่ะ ก็แค่บาทเดียวเอง ไม่ได้มีค่าอะไรมากมาย แต่ท่านเชื่อไหมครับ ว่าเงินเพียง1บาท อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในหลายๆเรื่อง เพื่อนสมาชิกครับ มีนิทานเรื่องหนึ่งผมอยากจะเล่าให้ท่านฟัง เป็นเรื่องของพลังทวีคูณ ในเมืองเล็กๆ ที่มีพระราชาอันมีทรัพย์สมบัติมหาศาล ด้วยความสุขสบายพระราชาค่อนข้างจะเบื่อกับชีวิตในแต่ละวัน แต่ท่านเป็นคนที่ชอบเล่นหมากรุกเป็นอย่างยิ่งครับ ท่านจึงกล่าวประกาศว่า พลเมืองท่านใดที่สนใจจะมาเล่นหมากรุกกับเรา หากใครชนะเราได้และทำให้เราพึงพอใจ อยากได้อะไร เอาไปเลย ก็มีคนหลายๆคนสนใจที่จะมาท้าชิงแข่งขันและร่วมสนุกกับพระราชา บางคนก็แพ้บ้าง บางคนก็ชนะบ้าง ประทับใจพระราชา อยากได้อะไรก็เอาไป ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองก็ให้ไปเพราะท่านรวยมาก แต่มีชายคนหนึ่งครับ ชนะทั้งกระดานหมากรุก และชนะทั้งใจของพระราชา พระราชาพอใจมากเลย อ่ะ ผมจะให้รางวัลกับคุณ คุณอยากได้อะไร ผมไม่อยากได้อะไรมากครับ ผมอยากได้แค่เม็ดข้าว แต่ขอมีข้อแม้นิดเดียวนะครับท่าน ในช่องที่1ผมขอแค่เม็ดเดียว ช่องที่2ผมขอ2เม็ด 4เม็ด 8เม็ด ไล่ไปจนถึงช่องที่64 พระราชาก็บอก โอ้ย สบายมาก เอามาเลย ช่องแรกใส่ไป1เม็ด ช่อง2 2เม็ด ช่อง3 4เม็ด 8เม็ด 16เม็ด 32เม็ด ไปจนถึงสักช่องที่20กว่า ข้าวเต็มกระดานเลย ล้นกระดานหมากรุกละ ยังไม่หมดครับ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมหาเล็กบอก พระราชาพระเจ้าข้า ข้าวหมดแล้ว เอ้า พระราชาก็ตกใจหมดได้ยังไงข้าวได้เยอะแยะ แท้ที่จริงแล้วครับ สิ่งนี้เรียกว่าพลังทวีคูณ จาก 1 เป็น 2 เป็น 4 เป็น 8 ไล่ไปจนถึงช่องสุดท้าย ท่านเชื่อไหมครับ ข้าวทั้งหมดหากครบช่องที่ 64 เป็นเท่าไหร่ 18 ล้านล้านล้านเม็ด โอราธิบดีคำนวณเลยตายละ ต้องใช้เวลาอีก 420 ปีในการจะได้ข้าวมา สิ่งเหล่านี้ครับเป็นภาพสะท้อนของการสะสม สิ่งเล็กๆที่เรามองว่าไม่ได้มีคุณค่าใดๆ เปรียบประดุจกับการเริ่มต้นทำอะไรเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน การก้าวเดินเพียงว่าวันละ 15 นาทีทำวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนไม่เห็นผลครับ แต่หากท่านทำซ้ำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน สุขภาพท่านจะดีขึ้น การจัดการเวลาท่านจะดีขึ้น วินัยท่านจะเกิดขึ้น การเก็บออมเงินก็เช่นกันครับ หากท่านเก็บออมเงินวันนี้ และทำไปเรื่อยๆ นอกจากเงินที่มีมากขึ้น ท่านจะมีวินัย และเช่นกัน ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทุกทักษะ หากท่านค่อยๆฝึกทีละนิดทีละนิดทุกวัน วันหนึ่งท่านจะมีความชำนาญอย่างแน่นอนคำถามเดิมครับ หากวันนี้ท่านเดินไปบนท้องถนน เจอเหรียญบาท ท่านจะก้มเก็บไหม เหรียญบาทยังคงมีค่าแค่บาทเดียว ในมูลค่าของมันไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่อยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ลองตระหนักสักเล็กน้อยว่า แม้มูลค่าไม่มาก แต่คุณค่านั้นมหาศาล หากเริ่มจากวันนี้ การพูดก็เช่นกันครับ
ขอบคุณผู้ฝึกพูดท่านที่สองมากนะครับ คุณนฤเทพมาพูดในบทที่8